ไอ้ quest มันให้ผมทำอะไรว่าผมลืมอ่านไปเลย เฮ้ยตัวนี้ผมแพ้ทางว่ะ แต่ก็อยากรู้ว่ะ แพ้ทางตัวปืนจัดแต่ทำไม killer มัน ping ขนาดนั้นนะ วนไปเลย ต้องเกรงใจ ต้องรอช่วยมาละ อ้าวหลุด โอ้แม่งปิงสัตว์อะ killer แต่มึงจุกได้ดีว่ะหลอกกู อุ้ย อะไรวะ อุ้ย กูกลัวแหละ กูกลัวเลยโอ้ร้อย โอ้500กูกลัวเลย กูยอม โอ้ยใครจะจูบวะ500อ่ะดูเด็ บ้า โอ้ ระวังลากหัวกลม ดูนี่ มัน ยาวจัดอ่ะ แม่ง ตีโคตรไกล คนประเทศอะไรวะ กลัวเลย ไม่มีใครจุกได้หรอก บอกไว้ก่อนวันเนี้ย โซโหก็จุกไม่ได้ อ้าว ไปอ้าวผมไม่ได้เอาไปฉายป่ะเหรอ หรือว่า มันตีของตกหรืออะไรวะ อ้าวชิบหาย กูกำลังจะส่องเลย เหี้ยอะไรวะ รั่ว มือเปล่าเฉย อ๋อมันต้อง ฮิวอ่ะหรือว่า skill check อ๋อมันต้องฮิว วิ่งอย่างเท่สุดท้ายไปมีไฟฉายเออ อะไรวะ ลืมใส่มา หรือว่ามันตีของตกปะ ไม่ได้ดูเลย อ้าวมันอยู่นี่ มาแล้วน้องขอฮิวด้วยจะทำ quest พี่ไม่ได้ไฟฉายมาเอาออกตัวไหนหรือมันหมดเหรอ เดี๋ยวก็ใส่มานะ จบเลยแบบนี้ ได้นะไปเจ็บฟรีทำไมวะ ไปฉายก่อน เออไม่ได้ไฟฉายแต่ได้ประทัดด้วย โทเทมไม่รู้ตัว อ๋อเพติงอ่ะของเล่น ไม่หิวอ่ะ จะปั่นเลยเหรอ มาแล้วน้อง ทันปะวะ ไปเพื่อน พี่มาแล้วน้องไม่ต้องกลัว มึงไม่วิ่งหาไม้ ไอ้นั่นวิ่งเล่นทำไมอ่ะเอ้า เป็นอะไรกันหมดทีมกูเอ้า ย้อนดูแล้ว เจอผมปาประทัดคมมา ขนาดมันปิงนะผมกะจังหวะถูกได้ไงวะ แม่งโคตรปิงอะ killer ไอ้500อะ เทศอะไรวะ แต่ม่วง ไม่ฮิวหน่อยอ่ะ แต่ฮิวมันก็รู้ตำแหน่งอ่ะไม่เป็นไร เราไม่ต้องกด skill check แม่นก็ได้ ขึ้นมาเร็ว skill check เทปจะได้เสร็จ โอ้แล้ว skill check ไม่มาเลยโอเค ไป let's go ดู เดี๋ยวรอให้เพื่อน มึงเอาให้เสร็จนะ <laughs> สวย โอเค ได้เวลาละ โอ้คนจีน Ping 500อ่ะ โอ้โห ไม่กลัวแล้ว กลัวแล้ว
How's it supposed to feel?